เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการ เปลี่ยนกระถางนะครับ คนเดียวถ้าไม่มีผู้ช่วยนะครับ กระถางที่มันมีตั้งแต่ขนาด 80 เซนขึ้นไปนะครับ ถึง 90 เซนและถึงเมตรหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนคนเดียวโดยไม่มีผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวไปพบกันมีวิธีเคล็ดลับง่ายๆ นิดเดียวเองครับผม สวัสดีครับผมแก้ว Bonsai แปดริ้วนะครับเราพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Bonsai แก้วแปดริ้วนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นดินหรือมะพร้าวสับหรือทุกอย่างที่เราใช้ปลูกต้นไม้นะครับ คนเดียวนะครับในขนาดกระถางที่ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ตั้งแต่ 80 เซนขึ้นไปหรือ 70 เซนขึ้นไปนะครับถ้าไม่มีผู้ช่วยเราอยู่คนเดียวเราเลี้ยงไม้ใหญ่ๆเราจะมา เปลี่ยนกระถางกันนะครับโดยไม่ต้องมีผู้ช่วยนะครับสำหรับอุปกรณ์แรกนะครับที่เราต้องเตรียมมานะครับก็คือ ไม้นะครับที่มีความยาว ฝากระถางนะครับถ้าเป็นไม้กลมเนี่ยมันจะไม่ดีนะครับเพราะว่าไม้กลมเนี่ยมันจะกลิ้งได้นะครับให้เพื่อนๆใช้นะครับให้เพื่อนๆใช้ไม้ที่เป็นเหลี่ยมครับผมไม้ที่เป็นเหลี่ยมนะครับแต่ก่อนที่ เราจะเปลี่ยนกระถางนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้เตรียมนะครับเตรียมวัสดุปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็น ดินผสมแล้วนะครับหรือว่ามะพร้าวสับนะครับหรือว่าเป็นหินภูเขาไฟต้องเตรียมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คือแล้วพอเราเตรียมเรียบร้อยแล้วเราค่อยนะครับค่อยทำการเปลี่ยนนะครับทำการเปลี่ยนถ้าเป็นดินเราก็ต้องเอาดินบริเวณรอบๆต้นไม้ออกก่อนนะครับแล้วค่อยยกต้นไม้ขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับวิธีการทำนะครับผม ครับเรามีไม้ยาวๆนะครับ ต้นเนี้ยมันเป็นพุ่มยาวนะครับผมเข้าไปข้างๆไม่ได้ผมก็จะเข้าด้านหน้านะครับเราดันแล้วเราใช้ไม้สอดไปนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราดันแล้วใช้ไม้สอดไปเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นแล้วเดี๋ยวเราดันฝั่งนู้นแล้วไม้สอดอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับพอเราค่อยๆดันทีละข้างแล้วเอาไม้หนุนไปนะครับ หนุนทีละข้าง พอดันข้างนี้เอาไม้ค่อยๆหนุนข้างนี้นะครับ แล้วก็ดันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเรามาดันฝั่งนี้แล้วไม้หนุนข้างนี้เนี่ยพอมันลอยแล้ว ลอยตอนนี้เราเอาดิน หรือว่าเอาพวก วัสดุปลูกออกแล้วเราก็เปลี่ยนดินได้เลยนะครับ วิธีการ เอาต้นไม้ขึ้นโดยไม่มีรอกนะครับ อยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนช่วยแล้วก็รอกก็ไม่มีนะครับ ใช้วิธีง่ายๆนะครับ หรือว่าดันไปก่อนแล้วค่อยๆหนุนตูดขึ้นเรื่อยๆเอาไม้ซ้อนตูดงัดไปเรื่อยๆสองฝั่ง ฝั่งนี้บ้างฝั่งอีกฝั่งหนึ่งบ้างสลับกันไปนะครับ ไม้จะลอยสูงขึ้นแล้วก็หาอะไรมาหนุนปลูกนะครับ เวลาเราล้างเอาดินออกหมดแล้ว เราก็ใส่ดินไปข้างล่างแล้วก็ค่อยเอาลงทีละฝั่งนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ทำไม้นะครับ ที่ทำไม้คนเดียวทำต้นใหญ่ๆกระถางใหญ่ๆนะครับ แล้วไม่มี เพื่อนๆมาช่วยเพื่อนๆติดธุระนะครับ แล้วก็ไม่มีรอกใช้วิธีการนี้ได้ครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สะดวก ไม่เสียเวลามากนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เรา ใส่ดินใส่อะไรไปรองในกระถางเรียบร้อยนะครับนี่วิธีเอาลงนะครับเราก็ยันต้องยันกิ่งใหญ่นะยันกิ่งใหญ่ไว้ก่อนนะครับค่อยๆค่อยๆถอนไม้ลงทีละข้าง นี่ฮะทีละข้างนะครับ แล้วก็ยันกิ่งใหญ่ไว้ก่อนนะครับค่อยๆไม้ลงทีละข้าง โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็จัดทรง ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนอะไรยังไงครับ ให้เหมาะสมนะครับ ให้เหมาะสมกับกระถางนะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนคนเดียวเอาขึ้นคนเดียวลงคนเดียวนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับนำไปปรับใช้กันเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผม